ทำความเข้าใจกันไปเยอะละแต่ผมก็มาลองรวบรวมประเด็นสำคัญ
ใบตองแห้ง ON AIR นะคะ พูดถึงเรื่องของวันเลือกตั้งถือว่ามีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากบิ๊กบิ๊กพูดออกมาแล้วนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ระบุออกมาว่าการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีขึ้นแหละ 24 กุมภาพันธ์
ครับ
2562 ดังนั้น หลายพรรคการเมืองหลายคนเลยบอกว่าเนี่ยเริ่มละนับหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเรื่องการนับถอยหลังเข้าสู่วันเลือกตั้ง ดังนั้นวันนี้ค่ะมาชวนคุณผู้ชมคุยกันเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้งหน่อย
ครับ
ต้องย้ำแบบนี้ว่าการเลือกตั้งครั้งที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะไม่เหมือนครั้งที่ผ่านๆมาที่เราได้มีโอกาสบางคนมีโอกาสบางคนยังไม่มีโอกาสในการเลือกตั้งอันนี้ต้องพูดแบบนี้
<laughs> นี่มัน8 ปีแล้วนะฮะจะไปถึงแบบ54ถึง62ก็8 ปีพอดี
เอาจริง บางคนยังไม่ได้เลือกตั้งนะคะบางคนยังไม่เลือกตั้งแต่
ครับ บางคนก็ขัดขวางเลือกตั้งแต่กลับมาลงเลือกตั้งนะครับ
อ่ะนั่นก็แล้วแต่ มาชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยมาร่วมวิเคราะห์กันนะวันนี้พี่ถึกพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นกฎหมายนี่เราต้องมีเขาเรียกเราต้องรู้มากน้อยแค่ไหนหรือเราต้องทำความเข้าใจ
<laughs> คือ ก็ที่จริงก็ทำความเข้าใจกันไปเยอะละแต่ผมก็มาลองรวบรวมประเด็นสำคัญว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ค่ะ
มันจะเป็นอะไรที่ เราไม่คุ้นเคย เราไม่เคยเห็น คนที่เคยไปเลือกตั้งกันเนี่ยแน่นอนนะคุณอาจจะหย่อนบัตรก็คือแบบแต่แน่นอนมันตอนนี้มันบัตรใบเดียว
มันเหลือใบเดียว
บัตร2ใบแล้วบัตรใบเดียวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็กติกามันก็เปลี่ยนเยอะมากใช่ไหม
ค่ะ
มันมีอะไรที่มันจะเป็นการเลือกตั้งที่เราไม่คุ้นเคย ไม่เหมือนเดิมนะฮะไม่เหมือนที่คุณคุ้นเคยกันเนี่ย
ค่ะ อันดับแรกเลย
ลองไล่ๆมาเนี่ย
บัตรใบเดียวระบบจัดสรรปันส่วนผสมค่ะคุณผู้ชม
สัก 9ข้อ ครับ
<laughs> มันยังไง
บัตรใบเดียวระบบจัดสรรปันส่วนผสมของอาจารย์มีชัยนะก็คือเราแต่ก่อนเราเลือกสองใบใช่ไหมผู้สมัครคนหนึ่งเลือกพรรคคนหนึ่งใบหนึ่ง
ค่ะ ใบหนึ่งเลือกพรรค
ผู้สมัครใบหนึ่งเลือกพรรคใบหนึ่งแล้วเขาก็จะคำนวณแบบนี้ใช่ไหมเขาก็เดิมเขาก็คำนวณแบบสสมี375เขตนะฮะแล้วก็บัญชีรายชื่อ125คน
ใบหนึ่ง ค่ะ
ก็เอาคะแนนรวมเนี่ย คะแนนบัตรเนี่ยคะแนนพรรคเนี่ยไปรวมคำนวณ125แต่อันนี้เราไม่แล้ว ระบบของ อาจารย์มีชัยเนี่ยก็คือ คำนวณบัตรใบเดียวหมดบัตรใบเดียวแล้วก็เลือกสสด้วยเลือกพรรคด้วยสสเนี่ยมันง่ายใช่ไหมฮะแต่มันเหลือ350เขตสสเขตเราเนี่ยใครชนะคนนั้นก็ได้ไปไงอยู่แล้วแต่ใครแพ้ก็ยังเอาคะแนนไปรวมอยู่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอระบบพรรคเนี่ยเขาก็เอาไปคำนวณพรรค
ค่ะ
แต่มันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคือของเดิมเนี่ยมันจะเอาไปคำนวณเฉพาะพรรค125คนอะไรเงี้ยเป็นบัญชีรายชื่อ125คนคราวนี้บัญชีรายชื่อ150คน แต่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเอาไปคำนวณเฉพาะ150คนนะใช่ไหมมันจะเอาไปคำนวณว่า สัดส่วนของพรรคทั้งหมดเนี่ยคะแนนคุณควรได้เท่าไหร่
อ
สมมุติเขาไปหารืมาปุ๊บ
ม
เขาก็จะบอกว่าคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดกี่ล้านคน40ล้านคน
คิดเป็นเท่าไหร่
สมมุติ40ล้านคน
ค่ะ
นะ40ล้านคนแล้วก็ เอามาหารด้วย 500คิดเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
จำนวนสสคือ500
ค่ะ
ทั้งประเทศใช่ไหมจำนวนสสคือ500คิดเป็นเท่าไหร่แล้วก็ สมมติมันน่าจะประมาณ 80,000 ต่อคนใช่ไหม 80,000 ต่อคนก็ 80,000 ต่อคนปุ๊บ ก็เอาไปคำนวณรวมทั้งประเทศว่าสมมติพรรคเพื่อไทยได้จำนวนเท่าไหร่ สมมติพรรคเพื่อไทยได้16ล้านก็ได้สส200คน
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะได้สส200คน ปุ๊บ ก็คำนวณง่ายๆว่า พรรคเพื่อไทยได้สสเขตไปแล้วกี่คน สมมุติได้สสเขตไปแล้ว170คน ใช่ไหม สัดส่วนตามสัดส่วนเนี่ยที่คำนวณมาเนี่ยคุณต้องได้200คน
อุ๊ยตกเลขอะเนี่ย
คุณก็จะได้บวกเพิ่มอีก300อีก30คนเป็น200คน
ค่ะ
โอ้นี่เป็นวิชาคณิตศาสตร์ที่สอนเด็กได้เลยนะฮะ คุณครูทั้งหลายเนี่ยเอาไปสอนเด็กได้เลยนะฮะก็คือว่า เนี่ยคำนวณอย่างเงี้ย
ค่ะ
พรรคเนี้ย คำนวณสสรวมมาทั้งประเทศเนี่ย
พรรค A พรรค A
จังหวัดนู้นอาจจะได้พันคะแนน
ค่ะ
จังหวัดนี้ได้แสนคะแนนอะไรก็รวมหมดเนี่ยรวมหมดแล้วมาคำนวณว่าสรุปแล้วมันจะมีตัวเลขฐานตัวเลขฐานก็คือว่า จำนวนผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด แล้วก็หารด้วย500จำนวนผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมดหารด้วย500แปลว่า1สส1คนนี่ต้องมีคะแนนเท่าไหร่สมมุติว่าอย่างที่ผม
ที่ต่างอ่า
ทดลองตะกี้คือ 80,000 ติ้งต่างว่า
ค่ะค่ะค่ะ
80,000 ติ้งต่างว่า 80,000 ก็เอา 80,000 ไปหารทั้งประเทศคุณได้มา 160,000 ใช่ไหมทั้งประเทศคุณได้มา
อืมค่ะ
160,000 คุณได้สส2คน แต่มีอีกนะ
โอ้โห อ่า
สมมุติ พรรคนั้นได้คะแนน 160,000 แต่สมมุติเป็นพรรคนั้นได้คะแนน 320,000 เอางี้แล้วกัน 320,000 คนจะได้สส4คน แต่บังเอิญพรรคนั้นเป็นสมมุติพรรคพลังชน
ก็พรรค A พรรค B ก็ว่าไปอ่า
เขากวาดทั้งจังหวัด เอาสมมุติให้เห็นง่ายๆพรรคพลังชน
อ่า ค่ะ
เขากวาดทั้งจังหวัดชลบุรีเขาได้5คน
320,000
เขาได้5คนแต่โควต้าเขาต้องได้4คน
ค่ะ ค่ะ
แต่สสเขตเขาได้ไปแล้ว5คน
เออ
ทำไง หักออกคนหนึ่งเหรอ
เออนี่ไงก็จะถามไม่ได้ก็เขาได้คะแนนตามเป้าแล้ว
ไม่ได้ เขาต้องได้5 คนแล้ว
อ่า
เขาได้5คนอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สัดส่วนสสที่มันจะเป็นแบบ บัญชีรายชื่อเนี่ยบางทีมันจะแบบว่าคล้ายๆว่าอ้าวเฮ้ยอย่างนี้ยังไงอ่ะ
มันเกินอ่ะ
มันเกินอ่ะมันเกินอ่ะคือมันจะไม่เกินหรอกหมายถึงว่าสสบัญชีรายชื่อมันจะ150อยู่นั่นแหละแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
บางพรรคเนี่ยพอมันก็ต้องคำนวณแบบนี้เนี่ยตัวเลขมันก็จะคำนวณใหม่เขามีสูตรคำนวณนะฮะมาตรา128นี่มี1 2 3 4 5 6 7คำนวณถึงทศนิยม4ตำแหน่ง8อะไรเงี้ยคือคำนวณแบบนี้เลยนะฮะ
โอ้ย
คำนวณทศนิยม4ตำแหน่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็จะมีการคำนวณแบบนี้
เดี๋ยวก่อนประชาชนอย่างเนี้ยต้องมานั่งคิดบวกเลขคำนวณมันไม่ต้องก็ใช่ไง
โอ้ยเดี๋ยวกกตเขาไปบวกเอง กกตเขาไปบวกเองแต่เราต้องเข้าใจ
แต่โอเคแต่เราเข้าใจโอเคว่ากำลังบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมนะ
ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณได้สสเขตเนี่ยคือ
โอ้โห
นั่งแท่นไว้ก่อน
อืม
นั่งแท่นไว้ก่อนส่วนไอ้สสพื้นที่เนี่ยไอ้สสบัญชีรายชื่อเนี่ยและสสพื้นที่นั่งแท่นไว้ก่อนสสบัญชีรายชื่อเนี่ยเขาจะไปเฉลี่ยให้อีกทีคือสมมุติว่ามันบังเอิญเกิดเหตุแบบที่ว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
พรรคนี้ เขาได้พื้นเขาควรจะได้สส8คนแต่เขาดันไปได้9 คนเขาไปได้ 10คนเนี่ยเขาก็จะได้10คน
ได้9 คน ค่ะ
พวกจังหวัดอื่นไอ้พวกพรรคอื่นเนี่ยก็จะถูกเฉลี่ยน้อยลงไป
คะแนนที่ไม่ถึงอืมอืมอืมค่ะ
อันนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพื่อให้ได้500คนพอดี
ค่ะ
อันนี้ทุกคนเข้าใจน่าจะเข้าใจ ข้อที่2คือ
ใบแดงคะแนนหายค่ะ
ใบแดงฮะใบแดงคือกกต.เขาบอกว่ากกต.เนี่ยจะมีอำนาจระงับสิทธิ์ใช่ไหมเขาเรียกว่าอำนาจระงับสิทธิ์ระงับสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ระงับสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยเสร็จเลยนะก็คือแบบสมมุติว่า
คะแนนหายคือบล็อกไว้เลยใช่ไหม
ก็ พอเขาบอกว่าระงับสิทธิ์ปุ๊บใช่ไหมฮะเขาบอกว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
ค่ะ
เป็น กระทำการอันเป็นเหตุให้การเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม หรือว่าก่อให้ผู้อื่นกระทำสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจให้บุคคลอื่นกระทำการดังกล่าวหรือรู้ว่า มีการกระทำแล้วไม่ดำเนินการเพื่อระงับการกระทำนั้นอะไรต่างๆระงับสิทธิ์เป็นการชั่วคราว
ค่ะ
ไม่เกิน1 ปีเนี่ยแล้วเดี๋ยวไปดำเนินคดีทีหลัง
แต่ประเด็นคือคะแนนเนี่ยที่เธอ
แต่ว่าคือ คะแนนนั้นหายเลย
เนี่ยสิ
แปลว่า พรรค A ใช่ไหมฮะพรรค A ส่งผู้สมัคร350เขต
ค่ะ
เนี่ยโดนไป20เขต เวลาที่เอามาคะแนน เอามาคำนวณสูตรตามที่เราอธิบายไปตะกี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะหายไป20เขต คุณก็จะเสียเปรียบพรรคอื่น
ค่ะ
คุณจะหายไป20เขตคุณจะหายไป30เขต คุณอาจจะหายไปแล้วแต่ที่คุณโดนนะคือคุณโดนมากโดนน้อย
ค่ะ
คุณก็จะโดนตรงนี้เพราะฉะนั้นคะแนนที่เอาไปคำนวณรวมสสทั้งประเทศมันก็จะแหว่งไป มันแหว่งหายไปเลยนะอันนี้คือปัญหาของการที่บอกว่าเพราะฉะนั้นกกต.เนี่ยจะมีส่วนชี้ขาดมากว่าสมมุติว่ากกต.จับเนี่ยนะคือต้องไต่ตองอย่างดีนะฮะ
ถึงบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่ ค่ะ
ว่ามีหลักฐานนั้นควรเชื่อได้ว่านี่คืออะไรเพราะไม่งั้นเนี่ยเท่ากับพรรคนั้นเนี่ยเสียเปรียบหมดเลย
ค่ะ มากด้วย
นะอันนี้คือข้อที่2นะฮะ
ค่ะข้อที่3เก้าอี้ดนตรีจน1ปีค่ะ
ข้อที่3มันเป็นระบบเก้าอี้ดนตรี เมื่อเราดูแล้วเนี่ยนะฮะตามระบบเนี่ยนะฮะเขาจะมีทั้ง1ระงับสิทธิ์2ก็คือว่า มีให้กกต.มีอำนาจสั่งเลือกตั้งใหม่กกต.มีอำนาจตามสอย หรือประกาศชื่อไปก่อนแล้วสอยอะไรเงี้ยใช่ไหมคือประกาศแล้วก็ตอนแรกเนี่ยตอนที่เราคำนวณครั้งแรกเนี่ยเราจะใช้
ค่ะ ค่ะ
95% คือคล้ายๆกับว่า 95% เปิดประชุม ก็คำนวณสสแล้วเพื่อให้เปิดประชุมสภา
ค่ะ
ทีนี้ระบบที่อธิบายไปเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมใช่ป่ะ
ใช่
มันไม่เหมือนเดิมก็คือว่ามันไม่ได้ฟิกแบบอย่างที่บ้ามาก็คือว่ามันก็จะบอกว่าเอาคะแนน 95% มารวมกับคะแนน 100% มารวมเนี่ย มันไม่เหมือนกันใช่ป่ะ
ค่ะ
คือยังเลือกตั้งประกาศเลือกตั้งได้ไปหมดบางอันนี้กกต.ยังไม่รับรองเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้บอกว่า350เขตมาคำนวณตามที่พูดตะกี้มันอาจจะคำนวณแค่345เขต อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
340เขต323เดี๋ยวภายใน95คืออะไร 5% 5ก็คือเนี่ยประมาณ340เขตคำนวณได้สมมตินะ
ค่ะ
ปุ๊บแล้วยังไง คำนวณปุ๊บคุณก็จะได้จำนวนสสนะฮะ พรรคเพื่อไทยเอาชัดๆนะพรรคเพื่อไทยอาจจะได้สสทั้งหมดเนี่ยนะฮะ สมมติว่าคุณได้200คน207คนคำนวณรอบแรกคุณได้207คน
โอ้
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
207คนสมมติงี้คุณได้สสบัญชีรายชื่อไป37คนถึงลำดับที่37ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ติ๊กไว้นะหรือถึงลำดับที่ 37อ้าวพอคะแนนมาครบ100นะฮะ
อ่ะ
พอคะแนนมาครบ100 ปุ๊บ
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าสัดส่วนคุณไม่ใช่แล้ว
อ้าวทำไมล่ะ
เกิดคะแนนที่มันเข้ามาเนี่ยทีหลังเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ได้มากขึ้นพรรค พลังประชารัฐได้มากขึ้น
ค่ะ
อะไรหรือ อีกรอบหนึ่งนะก็คือว่า รอบนี้พอคะแนนเข้ามาเต็ม100ปุ๊บพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้217ใช่ไหม
ค่ะ
อะไรคือไอ้พวกสสบัญชีรายชื่อที่ได้37อาจจะเหลือแค่34
อ๋อก็เป็นได้
อาจจะหายไป3 คนเพราะฉะนั้นไอ้3คนแรกเนี่ยหิ้วกระเป๋า
ค่ะ
เดินเข้าไปรายงานตัวที่สภาแล้วนะฮะเข้าไปรายงานตัวสภายกมือเลือกนายกเสร็จ
ตัวเองไม่มีสิทธิ์หรือไง
ประกาศเสร็จปุ๊บประกาศใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่า
ไอ้3คนนี้ก็ ต้องเดินออกจากสภา
ใช่ดิ
กลับไปนั่งอยู่ที่พรรคใช่ไหม
ใช่สินี่ใช่สิ
เนี่ยไม่ใช่บอกว่าเฉพาะพรรคเพื่อไทยแต่ยกตัวอย่างทิ้งนะ
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้เช่นนี้ทุกพรรคยกเว้นคนที่เป็นสสพื้นที่
เฮ้ยแล้วไม่งงอ่ะพี่ถึก
ไม่งงครับ ไม่งงครับอันนี้คือระบบที่อาจารย์มีชัยรับประกันว่าไม่งง คือ
ไม่งงคนเดียวหรือเปล่า
ก็ คงทำนองนั้น แต่จะเป็นเช่นนี้คือพอประกาศครบ100ปุ๊บ หลังจากนั้น
ค่ะ
มีการสอยอีก
อ้าว
เนี่ยตะกี้เราอธิบายตะกี้พอครบ100สสประชาธิปัตย์อาจจะแบบว่าบัญชีรายชื่อลำดับที่34 35ยิ้มแป้นเดินเข้ามา
ค่ะ
เข้ามาใหม่
อืม
ปรากฏว่า มีการสอยมีการประกาศเลือกตั้งใหม่อีกรอบ คะแนนมันเปลี่ยนอีกมันไม่ใช่สสเขตอย่างเดียวนี่
อ่า ค่ะ
เพราะคะแนนสสเขตมันไปรวมคิดพรรคใช่ป่ะ
มารวม
สอยปุ๊บอ้าวเลือกตั้งใหม่ นะ3 เดือน
นี่เท่ากับว่าใจนี่คือแบบ
4-6 เดือน
คืออย่าคิดว่าแบบว่าพอตอนแรกเราได้สิทธิ์แล้วเราเข้าไปแล้ว
ทีนี้ พวกปลายแถวเพื่อไทยตะกี้ที่บอกอ้าวหิ้วกระเป๋าออกไป
กลับมาใหม่
อ้าวดันได้คะแนนกลับมาใหม่ เดินกลับมาใหม่นะจะเป็นอยู่เช่นนี้
มันต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
จ นครบ1 ปี
ทำไมต้อง1 ปี
ก็เขียนกฎหมายไว้เพื่อให้เกิดความแน่นอนแบบว่าให้คิดแบบนี้ไปจนครบ1
อ๋ อ อืมอืมอืม
ปีไม่ได้บอกว่า1 ปีแล้วสอยไม่ได้นะ
ค่ะ
1 ปีนี่ยังสอยได้หรือว่านี่ใช้ในหลักเดียวกันแบบตาย
ค่ะ ค่ะ
มีสสลดความตายต้องเลือกตั้งใหม่เลือกตั้งซ่อมก็ใช้หลักเดียวกันภายใน1 ปีเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าพ้น1 ปีไปแล้วเนี่ยทีนี้เชิญอ่ะจะลดความตายไงก็เชิญจะไม่มากระทบระบบนี้แล้ว
โอเคอ่ะเบรกกันสักครู่ก่อนคุณผู้ชมนี่แค่ผ่านไป3ข้อมีตั้ง9ข้อนะคะกับการเลือกตั้งที่มันไม่เหมือนเดิมช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อในใบตองแห้ง ON AIR ค่ะ
No Ego สนับสนุนโดย Export Shop
โรดแมปเลือกตั้งแค่ความฝันหรือใกล้ความจริง
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเหมือนกับเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของประชาชนไทยว่าเราคิดว่าคนถึงเวลาการเลือกตั้งแล้ว
คือความที่สังคมโลกก็ตื่นตัวกับเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในไทยมันก็มีแรงกดดัน
ใช่
กลับมาที่รัฐบาลด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าเลื่อนอีกไม่ได้
ใช่ครับ
ระบบประกันสุขภาพไทยทำไมยังเหลื่อมล้ำ
59 ล้านคนคนทั่วไปซึ่งไม่ได้เป็นข้าราชการ
ใช่ครับ
ข้าราชการประมาณ6 ล้านคน
6 ล้านคน6ล้านคนเนี่ยใช้เงินงบประมาณปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 350,000 ล้าน
350,000 ล้านโอเค
แต่59ล้านคนใช้เงินงบประมาณที่เป็นเรื่องสวัสดิการเนี่ย 250,000 ล้าน
เฮ้ย
สุมหัวคิดคืนนี้ทาง Voice TV
เรื่องของการเลือกตั้งที่บอกว่าจะไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมาบางคนงงค่ะบอกว่าไม่ค่อยเข้าใจไม่ใช่แค่คุณผู้ชมเพนก็ยังงงมันเป็นของใหม่
ใช่คืออธิบายอย่างนี้
เออ
ซ้ำอีกทีนะฮะ
ค่ะ
ทบทวนง่ายๆอีกที
อืม
สูตรที่หนึ่งคือนะเอาคะแนนทั้งพรรคมาคิด
ค่ะ อืม
ทั้งประเทศรวมทั้งประเทศที่คะแนนผู้สมัครทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
นะเอามารวมคิด350เขตคิดแล้วก็รวมแล้วก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยคะแนนทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่
อืม
350 เขตนี่พรรคนี้ได้เท่าไหร่
ค่ะ
เราอธิบายง่ายพรรคนี้เนี่ยสมมุติว่าพรรคนี้คำนวณแล้วเนี่ยมีคน ไปใช้สิทธิ์40 ล้านคนพรรคนี้ได้20
ค่ะ
ล้านคนพรรคนี้ก็จะได้สส
ค่ะ เฉลี่ยออกมา
ครึ่งหนึ่งเอาง่ายๆเลยพรรคนี้ได้สส250 คนใช่ไหมพรรคนี้ก็จะได้สส250 คนพอ250 คนแล้วไปหักสสเขตปุ๊บเนี่ยสสเขตได้ไป180อย่างเงี้ยเขาก็จะได้สส บัญชีรายชื่อเพิ่มอีก70 อันนี้คือ 250แต่มันไม่ใช่ง่ายแค่นี้ผมอธิบายข้อที่2ผมบอกว่า
อืม ค่ะ
อันเนี้ย บางทีคุณได้มาไม่ครบ350เขตเพราะว่าคุณโดนใบแดง
ค่ะ อืม
คุณโดนระงับสิทธิ์เพราะคุณโดนระงับสิทธิ์เท่ากับคุณโบ
ใช่คะแนนลดลง
อันนี้คือข้อนี้คือโบ
ค่ะ
ข้อที่3ก็คือว่าพอเวลาที่มันมีการประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ยเขาจะประกาศเวลาที่มันครบ
ค่ะ
95มันประกาศไม่ได้ครบเขาก็ให้ประชุมเปิดประชุมสภาเลือกรัฐบาลเลือกนายกกันก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการสอยมีอะไรต่างๆหรือมีสสตายหรือมีเลือกตั้งซ่อมเข้าใจไหมฮะไอ้คะแนนที่มันเลือกมา ทั้งหมดที่เราบอกว่า20 ล้านเสียงตะเกีย
มันก็จะ อืม
มันก็จะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงฮะพอมันขึ้นมาลงเนี่ยแต่ละครั้งที่มันขึ้นลงมันก็จะมีการคำนวณใหม่
มาจากสวิงอ่ะ ค่ะ ค่ะ
คำนวณสัดส่วนใหม่ว่าสรุปแล้วพรรคเนี้ย เมื่อสัดส่วนรวมเนี่ยมันเหลือมันอย่างนี้แล้วมันกระทบทุกพรรคนะไม่ใช่พรรคเดียวนะ
ได้เข้าไปกี่คน ค่ะ ค่ะค่ะ
มันจะกระทบทุกพรรคเมื่อมันเกิดการคำนวณอย่างเงี้ยมันจะกระทบทุกพรรคพรรคนู้นก็กระทบพรรคนี้ก็กระทบเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจำนวนสสแต่ไม่เปลี่ยนที่สสเขตแต่จะเปลี่ยนที่สสบัญชีรายชื่อใช่ไหมฮะสมมติพรรคนี้เคยได้สสบัญชีรายชื่อ37คนอีกเดือน2เดือนเนี่ยคุณประกาศเลือกตั้งใหม่หมายถึงว่าการประกาศ เหมือนกับว่าเลือกตั้งครบประกาศคะแนนครบ100เขตไอ้
ค่ะ
100% เนี่ย
ค่ะ
100% เนี่ยมันก็จะเปลี่ยน
อืม
หรือว่ามีการสอยหรือมีการเลือกตั้งใหม่มีการอะไรแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมันก็จะมีการคำนวณอย่างนี้ไปจนกระทั่งครบ1ปีเขาถึงบอกว่าเพื่อให้เกิดความแน่นอนตอนนั้นไม่เอาละจบ
ค่ะ
ถ้ายังมีสอยมีอะไรอยู่ก็แต่ยังมีอยู่อะไรแต่ว่าไม่เอามาคำนวณใหม่แล้วนี่คือระบบที่
อ่า
สุดยอดของอาจารย์มีชัย
เก้าอี้ดนตรีจน1 ปีอ่ะไปข้อที่สี่
อันนี้ ข้อที่ 4เอาง่ายๆอันนี้รู้ต่างเขตต่างเบอร์ทุกคนรู้นะก็คือคุณนั่งรถเมล์ในกรุงเทพ
ต่างเขตต่างเบอร์ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่เบอร์เดียวกันละ
ในกรุงเทพเนี่ยคุณขับรถไปในกรุงเทพนะฮะก็คือในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
พอผ่านเขตไปเบอร์หนึ่งเขตเนี้ย พรรคประชาธิปัตย์เบอร์นี้
พรรค ค่ะ
ขับไปอีกนิดนึงพรรคประชาธิปัตย์เบอร์นี้
พรรคประชาธิปัตย์ ไม่ใช่เบอร์เดิม
ขับไปถึงคลองสานไปปัดเบอร์นี้เอ้ามาทางสนามหลวงพอปัดอีกเบอร์หนึ่งอันนี้คือมาตรา
อืม
49 นะก็คือแบบของเดิมมันของเดิมเรามันใช้แบบรับสมัครปุ๊บก็เบอร์เดียวกันหมดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องไปเร็วอีกข้อหนึ่งนะฮะ
อ่ะ
คือ
แพ้โหวตโนอดเป็นสสค่ะ
แพ้โหวตโนเป็นสสไม่ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คล้ายๆกับว่ามีคนถามอยู่ว่าแล้วคล้ายๆว่าถ้าแพ้โหวตโน
ค่ะ
เป็นสสไม่ได้เนี่ยก็คือว่าคล้ายๆกับว่า ทั้งหมดเนี่ยสมมุติทั้งเขตเนี่ย มันจะเกิดในเคสไหน มันจะเกิดในเคสที่ พรรคนี้เขาเป็นพรรคยอดนิยมขวัญใจเจ้าถิ่น แล้วก็เกิดโดนใบแดงคือโดนระงับสิทธิ์เนี่ยถามว่า
ค่ะ อ๋อจะไปกาโหวตโน
ถ้าประชาชนจะไปกาโหวตโนได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
ได้ไปกาโหวตโนได้แต่ห้ามรณรงค์เขาบอกว่าห้ามรณรงค์แต่ว่ากฎหมายก็ไม่ได้บอกว่าห้ามรณรงค์สักทีเดียวนะเพียงแต่ไปตัดร่างของ
แต่ห้ามรณรงค์ ออกกฎหมายออกมาเลยนะ การชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิก
อันนี้เป็นร่างที่ถูกตัดออกคือกลทเนี่ยเขาบอกว่าให้ชักชวนได้แต่ว่าสนชไปตัดออกแต่ก็ยังไม่ได้บอกว่ารณรงค์แล้วผิดก็ยังบอกว่าให้พูดกันเองได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
คือในเคสนี้หมายความว่า พรรคเจ้าถิ่นเนี่ย ถูกตัดสิทธิ์นะสมมุติว่า
ค่ะ
ถูกตัดสิทธิ์ถูกระงับสิทธิ์เสร็จแล้วประชาชนไม่พอใจถ้าประชาชนไม่พอใจเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปโหวตโนได้เหมือนกันแต่ห้ามรณรงค์
อืม ค่ะอ่ะ
<laughs> มีสิทธิ์ไปโหวตโนได้พอไปโหวตโนถ้าโหวตโนชนะ คนที่ได้ที่หนึ่งมันจะเกิดการเลือกตั้งใหม่ทันที
อ๋อ
นะฮะอันนี้คือข้อที่มันเปิดช่องอยู่นะ
ห้า ค่ะอ่ะข้อที่6ค่ะพรรคการเมืองเสนอชื่อนายก3คนอ่ะจริงถูก
ข้อที่6 อันนี้คือสิ่งที่โอเคอันนี้พอรู้
มันเปลี่ยน อ่า
นี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาก่อน
ค่ะ
นะอันนี้เป็นระบบตามรัฐธรรมนูญข้อที่7กกต.เลื่อนเลือกตั้งได้
ก็
รู้ปะ
ฮะ
มีใครรู้ปะ นี่อยู่ในรัฐธรรมนูญนะ คือเขาแก้ตอน
เขียนไว้แบบนี้เลยเหรอ
ที่ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์บอกว่ามันไม่สามารถเลื่อนเลือกตั้งได้ใช่ปะเพราะการเลือกตั้งต้องกำหนดไว้วันเดียวทั่วราชอาณาจักรอะไรเนี่ยแล้วก็แบบคล้ายๆว่ามันเมื่อมันประกาศพระราชกฤษฎีกาไปแล้วมันจะเปลี่ยนได้ไง
ใช่ใช่ค่ะ คุณ ใช่
อะไรเงี้ยคือสุดท้ายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เขียนใหม่ถ้ากกต.เห็นความจำเป็นเขาก็เลื่อนเลือกตั้งได้นะก็สามารถที่จะเลื่อนเลือกตั้งกันได้อะไรแบบเนี้ยอันนี้คือ
เขียนใหม่ ค่ะ
มันขำๆมันเป็นอะไรขำๆคือเขียนแก้สิ่งที่เคย มันคงไม่เกิดขึ้นอีกหรอกเนี่ย
งั้นมันก็ไม่ผิด จะบอกว่าถูกผิดไม่ได้
มันไม่เคยเกิดมันคงไม่เกิดขึ้นอีกหรอกแต่พยายามจะบอกว่าไอ้สิ่งที่ทำมาเนี่ย
มันไม่เหมือนเดิมอ่ะพูดง่าย
ในอดีตมันควรจะถูกอะไรเงี้ย
อ่ะ
<laughs> ควรจะเลื่อนได้
แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิมอ่ะเลื่อนได้อ่ะข้อที่ 8การเลือกตั้งใต้มาตรา44
ข้อที่ 8 อันนี้ ยังไม่มีใครเดาถูกว่ามันจะเป็นอย่างไร
แต่ที่แน่ๆวันนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
คลายล็อกแล้ว
ประกาศเผยแพร่คำสั่งคสช.ที่ 13/2561 นะคะ
คลายล็อกแล้ว
คลายล็อกพรรคการเมืองทำกิจกรรมเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งแต่ยังไม่ไฟเขียวให้หาเสียงคือยังอยู่ภายใต้ม.44 แหละแต่มีการคลายล็อก
คือเราไม่มีใครเดาถูกว่าพอถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยจะ ผ่อนคลายม.44 อย่างไรหมายถึงว่าม.44
ค่ะ
ยังอยู่ตามรัฐธรรมนูญยังอยู่
ค่ะ
แต่ทีนี้มันก็จะมีข้อห้ามชุมนุมเกิน5คนมีข้อเรื่อง
นี่
ประกาศ เรื่อง97 107ที่แบบทีวีอย่างเราอะไรต่างๆเนี่ยจะทำอะไรได้ไหมแค่ไหนอันนี้เป็นปัญหามากนะฮะ
มันไม่ชัดไง
เอานี้แค่คลายล็อกเนี่ย
ค่ะ
นี่มาแล้วคลายล็อกนี่ข้อ6ข้อ6ของคำสั่งคสช.
ค่ะ
พรรคการเมืองจะดำเนินการประชาสัมพันธ์หรือติดต่อสื่อสารกับผู้ดำรงตำแหน่งใดๆในพรรคการเมืองและสมาชิกพรรคของตน โดยผ่านเว็บไซต์ได้โซเชียลมีเดียเทคโนโลยีสารสนเทศสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ แต่ต้องไม่มีลักษณะเป็นการหาเสียงผมอ่านแล้วผมยังงงอยู่เลย คืออะไรอะ อะไร คือถ้าอย่างเงี้ย ผ่านทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้แปลว่าคุณอภิสิทธิ์ออกฟ้าวันใหม่ได้ไม่ผิดใช่ปะแต่ฟ้าวันใหม่ห้ามไปเผยแพร่ทาง ไอ้นั่นนะ เผยแพร่ทาง Facebook นะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันงงๆอ่ะ
แต่มันมีหลายเรื่องที่ยิบย่อยนะพี่เถิก
แล้วเขาจะกำหนด เขาก็กำหนดลักษณะต้องห้ามอีกทีหนึ่งเนี่ยแล้วก็อันนี้ออกคำสั่งไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะแปลว่า เพจอนาคตใหม่อะไรต่างๆเนี่ยคุณอย่าไปพูดนะแต่เพจสส ที่พูดกันเนี่ยยังพูดได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยคือ ผู้สนับสนุนพรรคที่เราไม่ได้บอกว่าแบบอันนั้นน่าจะพูดได้แต่พวกสสพวกหัวหน้าพรรคเนี่ย
ค่ะ
ยังพูดได้ทาง Facebook ไหม
Facebook ไหม
อะไรเนี่ยนี่ยังงงอยู่คือ
สื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ไหม
อันเนี้ย คือกลายเป็นว่า90วันนี้ การที่บอกว่า พวกหัวหน้าพรรคหรือพรรคการเมืองจะไปหาเสียงจะไปอะไรเนี่ย จะงงๆเพราะมันลำบากแล้วไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะแล้วอันไหนทำได้อะไรทำไม่ได้
อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้ หรือว่าเพนว่าเดี๋ยวก็ต้องถามกันแหละ28 กันยายนเนี้ยว่าต้องถามอ่ะ
ใช่ผมคิดว่าวันสองวันนี้ไม่วันสองวันนี้ต้องมีคนถามเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็คอยดูคำตอบของอาจารย์วิษณุแล้วกันว่าจะตอบยังไงนะคืออาจารย์วิษณุเนี่ยท่านเป็นคนที่ ตอบเก่งอะไรเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ9
แต่ที่แน่ๆนี่ไงอาจารย์วิษณุบอกแล้วว่าการหาเสียงยาวนานที่สุด
ข้อ 9นะฮะข้อ 9 การเลือกตั้งครั้งนี้ที่ไม่เหมือนเดิม คือหาเสียงยาวนานที่สุดตั้งแต่ยุคพ่อขุนราม
หัวเราะดังไป หัวเราะดังไป
อันนี้ก็ ยกให้อาจารย์วิษณุเลย
ทำไมล่ะ
ก็บอกแล้วไงสมควรแล้วที่เป็นเข้ารอบชิงซีไรต์ <laughs> เสียดายไปตกรอบ8เล่มสุดท้าย <laughs> สัมบัติสำนวนที่สุดยอดนะคือ
คือแกจะเปรียบอะเนาะว่ามีการหาก็ก่อนหน้านี้
ยาวนานที่สุด
บอกว่ามันแป๊บเดียวมันนิดเดียวไม่ไหว
มันก็โอเคมันก็ไม่เคยมี 70วันแต่ว่า มันมีทั้งล็อกมา5ปีคลายล็อกอะไรต่างคือมันในความสับสนเนี่ยนะฮะไอ้เวลาหาเสียง70กว่าวันนี่มันแบบ70วันนี่ มันคุยไม่ได้อะมันงงมากเลยแล้วเลือกตั้งครั้งนี้มันก็จะไม่เหมือนเดิมทุกอย่าง คือที่จริงอ่ะมันยังมีข้อซ่อนอยู่อีกอ่ะก็คือเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมก็คือ มันก็มีคำถามอีกว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่ไปสู่ประชาธิปไตยหรือจริงหรือเปล่าอันนี้คือคำถามนะฮะก็เป็นสิ่งที่คนถามกันเยอะนะ
ค่ะ อืม อืม
คอยดูแล้วกันครับ
แต่ที่แน่ๆช่วงนี้ถือว่ายังไงก็นับหนึ่งแล้วนะจะสู่การเลือกตั้งนะคะสำหรับกุมภาพันธ์ 24 กุมภาพันธ์ 2562 เดี๋ยวดูเพนว่าเชื่อว่าหลังจากนี้มันจะต้องมีอะไรให้เราได้พูดได้คุยและได้แปลกใจเชื่ออย่างนั้นนะวันนี้หมดเวลาของใบตองแห้ง ON AIR แล้วค่ะคุณอาทิตย์กิจดิฉันพัศวีลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
รวมพลังช่วยกันงดเหล้าครบพรรษาจากสสส.